พลเอกวรพงษ์ สง่าเนตร รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง หัวหน้าคณะ พร้อมด้วยนางกอบกุล อาภากร ณ อยุธยา รองประธานกรรมการคนที่สาม คณะกรรมการสมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่อำเภอเกาะสีชัง โดยมีนายวิวัฒน์ มหาผลศิริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมแบ่งกลุ่ม เพื่อจัดทำแผนพัฒนาแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำไฟฟ้า มลพิษ ขยะอากาศ มลภาวะฝุ่นละออง การปรับปรุงท่าเรือ การพัฒนาการท่องเที่ยว และแผนพัฒนาเกาะสีชัง ห้า ปี ตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาช่วยประชาชน ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์ราชการเทศบาลตำบลเกาะสีชัง อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี พลเอกวรพงษ์ สง่าเนตร รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง กล่าวว่า การลงพื้นที่ครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากประชาชนประเด็นการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ไฟฟ้า มลพิษ การปรับปรุงท่าเรือ และการท่องเที่ยว พัฒนาสู่เกาะสีชังโมเดล ซึ่งได้รับทราบถึงปัญหาในเบื้องต้นและได้มอบหมายให้ส่วนราชการนำไปพิจารณา โดยในวันนี้เป็นการแบ่งกลุ่ม เพื่อประชุมจัดเตรียมแผนพัฒนาแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยแบ่งเป็น หก กลุ่ม แต่ละกลุ่มประกอบด้วยสมาชิกวุฒิสภา ผู้แทนจังหวัด ผู้แทนองค์กร ประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมแสดงความคิดเห็น และจัดทำแผนร่วมกัน